สวัสดีครับ กลับมากับอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้เป็นคลิปขายของนะครับผม หลายๆท่านเนี่ยที่เคยมาที่ร้านเนี่ยอาจจะเคยเห็นคันนี้ไปแล้วบ้างนะครับ เป็นคันที่ลูกค้าให้แต่งให้นะครับผม แต่ว่าวันนี้มันเป็นคลิปขายของแล้ว เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง อ่ะวันนี้เรากลับมากับตัว Dahon K3 Plus ที่แต่งเต็มแบบสุดๆนะครับผมแต่งเต็มแบบสุดๆขนาดไหน คันนี้จบไปอยู่ที่ 60,000 กว่านะ60,000 กว่า <laughs> 60,000 กว่าเลยนะคันนี้แล้วมันเป็นของใหม่เอี่ยมซึ่งยังไม่เคยลงเขาเรียกว่าลงพื้นมาก่อนยางใหม่ทุกอย่างใหม่ ลูกค้าเกิดการเปลี่ยนใจนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมวันนี้ก็เลยกลายเป็นคลิปขายของของวันนี้นะ สำหรับตัวนี้แต่งอะไรไปแล้วบ้าง มัน 60,000 กว่ายังไง ตอนตัวเนี้ยล้อตัวเนี้ยใช้ Silver Rock นะครับตัวเนี้ยเป็นล้อ 16 นิ้ว 349 จะเป็นไซส์ที่มัน up ขึ้นมาจากตัว 16 305 ที่ใส่กับตัว K3 Plus ปกตินะครับเพราะฉะนั้นวงล้อมันจะใหญ่ขึ้นเทียบเท่ากับวงล้อไซส์เดียวกับของ Gravity ของ Brompton ของพวกนี้นะครับผมจะเป็นวงล้อไซส์เดียวกันเลยนะครับล้อตัวนี้อยู่ที่ 7,500 บาทเป็นของ Silver Rock สีดำสวยเลยตัวนี้เป็นยาง Schwalbe เป็น Schwalbe Kojak นะครับผมขอบเหลืองดูดีเลยมันเข้ากับคันนี้ได้แบบอย่างลงตัวและสวยงาม มาดูด้านนี้กันบ้างด้านนี้นะเห็นไหมตัวนี้เนี่ยใช้ตัวคาลิเบอร์ของ X-Tech ตัวนี้จะเป็นระบบไฮดรอลิกนะเป็นระบบไฮดรอลิกเป็นการสายดึงซึ่งแต่ว่าเวลากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีความนิ่มนวลของเบรกมากกว่าตัวปกตินะครับแล้วก็เปลี่ยนใบดิสมาด้วยสวยสวยสวยเลยเอาให้มันลงตัวได้สุดๆมาดูตะเกียบกันบ้างตะเกียบตัวนี้ก็เป็นตะเกียบของ Silver Rock นะเป็นตัวตะเกียบคาร์บอนนะทุกอย่างมันลงตัวสวยงามกำลังดีมากสำหรับตัวนี้ถ้วยคอใส่ไลโปเข้าไปนะครับผมเป็นสีแดงนะตะเกียบก่อนตะเกียบอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับผมเป็นตะเกียบคาร์บอนนะถ้วยคอ850 บาท K3 Plus ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วสีสวยแล้วก็เป็นเฟรมซ่อนสายมาด้วย มาอยู่ตรงนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นขาจานของ Bolany นะครับผมขาจาน Bolany รุ่น Feather และหลายคนเคยใช้ขาจานตัวนี้น่าจะรู้แหละว่ามันไหลลื่นดีขนาดไหน เพราะเป็นกระโหลกเซรามิกด้วยน้ำหนักก็เบามากๆนะครับ ตัวนี้ใช้สีแดงนะครับ ตัดกับสีดำซึ่งเป็นจานไดฟรายจานไดฟรายตัวนี้56 ฟันนะครับกำลังสวยเลยสำหรับล้อไซส์นี้นะครับ แล้วก็ จานไลฟ์ฟรายตัวนี้จะบอกว่ามันเป็นจานที่ใช้สำหรับ2ชั้นนะจริงๆแล้วเพราะว่ามันไม่มีการตกในตัว แต่ มาดูตรงนี้ นี่ ใส่ตัวเขาเรียกว่ากันโซ่ตกของ Tern เข้าไปนะครับผมช่วยได้เยอะเลยกันโซ่ตกของ Tern มันก็ทำงานเหมือนกับตัวสับจานนะครับผมแต่ว่ามันแค่ขยับขึ้นลงไม่ได้ ซึ่งมันจะกันโซ่ตกไปนะครับ แล้วก็ตัว ไดฟรายตัวนี้เนี่ย ก็ ทำให้มันลงตัวได้พอดีอ่ะดูดิมันดูสวยสวยเหลือเกินนะครับผม คราวนี้มาดูตัวนี้ก่อนนี่ ชุดขับใช้ 105 11 speed นะ11 speed 105 สเตอร์ 105 โซ่ตัวนี้ของ KMC นะครับ มาดู shifter กันบ้าง shifter เราก็ไป 105 เรียบร้อยนะนี่ 105 11 speed ทั้งหมดนะไอตัว ปลอกแฮนด์ใช้ของ Cyclovation ตัว ไอ Enduro อ่ะตัวที่มันนิ่มมือมากๆ ตัวนี้จับสบายมากๆนะครับผม แฮนด์ใช้ของ Litepro คาร์บอน แฮนด์เนี่ยก็ 1,500 ไอตัว ไอ ปลอกแฮนด์เนี่ยอยู่ที่790นะครับใส่ stem ไปด้วย690นะครับ650มั้ง650หลักอานคาร์บอนของ Litepro นี่แล้วก็ อานของ Selle Italia Selle Italia ตัวนี้นี่ลูกค้าสั่งมาแล้วก็ให้ใส่ให้นะครับผม มันแตกต่างมันไม่เหมือนกับตัว เดิมๆยังไงเพราะตัวเดิมเนี่ยมันเป็นตัว9 speed เนอะแล้วก็เป็นดิสเบรก9 speed ทั่วไปไม่ได้มีแบบว่าแล้วก็ล้อเป็น305แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็น349มาเรียบร้อยแล้วตะเกียบ เป็นคาร์บอนมาเรียบร้อยแล้วคันเนี้ยทำไปอยู่ 60,000 กว่าบาท 60,000 กว่าๆเลยล่ะอยู่มาสัก 65,000 ได้นะครับรวมทุกอย่างเข้ามาเบ็ดเสร็จรวมจักรยานด้วยนะราคารวมจักรยานคันเนี้ย ขายอยู่ที่ดันดันดัน 42,000 บาท 42,000 บาทนะตัวนี้นะ 42,000 บาท สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับผม ของใหม่เอี่ยม <laughs> ยังไม่เคยขี่เพราะว่ายังไม่ใส่บันได <laughs> ยังไม่ได้ใส่บันไดเข้าไปเลยนะครับ ของใหม่เอี่ยม ใครสนใจผมมีบันไดให้นะครับผมมีขาตั้งอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย พับได้ปกติทุกอย่างไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับ สวยงามแต่งครบแต่งเต็มนะครับผมดูหน้าตาก็น่าจะแบบโอ้มัน perfect อ่ะมันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับผมอ่ะใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะ K3 Plus แต่งแบบว่าโหเต็มจริงๆอ่ะสุดๆจริงๆคันนี้ ตั้งแต่แต่งมาผมยังไม่เคยแต่ง K3 Plus คันไหนเยอะขนาดนี้มาก่อน <laughs> นะครับผม เพราะฉะนั้นคันนี้ปล่อยอยู่ที่ 42,000 บาท สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ขายของแค่นี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย